LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับคำถามที่เกิดขึ้นนะครับหลายๆคำถามเกี่ยวกับมาตรการขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทของทางรัฐบาลนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่ามีคำถามอะไรบ้างที่หลักๆสำคัญสำคัญนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน คำถามแรกนะครับสำหรับบุคคลที่มีสถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองห้าหกสาม นะครับ ไม่มีความคืบหน้าเลย โทรไปถามทางธนาคารกรุงไทยก็บอกว่าอยู่ในช่วงของการคัดกรองนะครับ แล้ว ไหนจะมีเรื่องของคนอุทธรณ์อีกนะครับ จะทำพร้อมกันได้ยังไง ทำพร้อมกันได้ไหมนะครับ จากคำถามนะครับ กระทรวงการคลังก็ได้ให้คำตอบว่าการคัดกรองนะครับ เป็นการทำของระบบนะครับ เอ ไอ นั่นเอง ส่วนการที่ทบทวนคนอุทธรณ์นะครับว่า ระบบมีปัญหาหรือว่าเกิดปัญหาอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนนะครับ ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความชัดเจนนะครับ ว่าข้อมูลที่ได้รับเนี่ยถูกต้องไหมนะครับ ฉะนั้นสองส่วนเนี้ยการทำงานคนละส่วนกัน ก็สามารถทำพร้อมกันได้นะครับ คำถามต่อมานะครับ สถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบจะได้รับการแจ้งผลเมื่อไหร่นะครับ สำหรับสถานะของ ผู้ที่กรอกรายละเอียดขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ เข้าไป ก็นานมากแล้วใช่ไหมครับ สถานะยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับ ทางกระทรวงการคลังก็บอกว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ได้มีคนลงทะเบียนเนี่ยมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ การตรวจสอบการคัดกรองเนี่ยของแต่ละคนก็มีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องรอนิดนึงนะครับ เมื่อการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส หรือว่า เราสามารถเข้าไปตรวจเช็คได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน ดอท com นะครับ คำถามต่อมานะครับ แนะนำให้เพิ่มช่องให้พิมพ์รายละเอียดที่สามารถใส่ข้อมูล ข้อเท็จจริง เช่นสัญญาเช่า รูปหน้าร้านสำหรับการกรอกข้อมูลในการ ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ และการอุทธรณ์นั่นเอง เพื่อที่ว่าการช่วยเหลือนะครับ จะได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ สำหรับคำตอบข้อนี้นะครับ ก็คือ ทางกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งมาว่าการลงทะเบียนขอรับ เงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ที่ เราลงกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ เป็นการ ช่วยเหลือ เป็นการช่วยเหลือประชาชนนะครับ ในส่วนของประชาชนที่เป็นลูกจ้างที่มีอาชีพอิสระนั่นเองนะครับ ส่วนประชาชนที่มีความเดือดร้อนนะครับ แต่ว่าอยู่ในสายงานอื่นอาจจะเป็นเกษตรกรนะครับ หรือว่าเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นกลุ่มคนอื่นนะครับ ก็จะมีกลุ่มหน่วยงานอื่นเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ซึ่งแยกการทำงานกันนะครับ ก็จะทำให้การช่วยเหลือเนี่ยตรงจุดแล้วก็ชัดเจนมากกว่านะครับ คำถามต่อมานะครับ ในกรณีที่ได้รับแจ้งว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท แต่การโอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ก็คือสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์การเยียวยาแล้วนะครับ ห้าพัน บาท ได้รับ เอส เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาว่าไม่สามารถโอนเงินได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยบัตรประชาชนหรือว่าพร้อมเพย์หรือบัญชีมีปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะครับ อันนี้นะครับก็ให้ประชาชนนะครับ หรือว่าผู้ที่รับสิทธิ์เนี่ยทำการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์ไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีอะไรก็ตามนะครับ แล้วทางกระทรวงการคลังจะโอนเงินซ้ำเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสอง และก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หมายความว่าถ้าวันที่ ยี่สิบสอง ยังโอนไม่ได้อีกก็จะโอนเข้ามาอีกทีในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็คือให้เราไปตรวจสอบเช็คให้เรียบร้อย แล้วก็แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มีคำถามหลักๆ ประมาณ สี่ห้า คำถามนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามที่สงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรนะครับ สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับ LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ